สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Vlog PP125 นะครับวันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 12 นะฮะ 12 เมษายนนะครับก็อันนี้จะเป็นวิดีโอที่ผมอัดไว้ก่อนนะครับเพราะวันนี้เป็นวันเสาร์ที่ 11 นะฮะก็พอดีว่าผมจะออกไปข้างนอกนะครับก็ออกไปยาวเลยแหละตั้งแต่วันนี้นะครับ แต่วันนี้เนี่ยจนถึงนู่นนะอาจจะเป็น 15 หรือ 16 กว่าจะกลับเข้ากรุงเทพอีกครั้งหนึ่งนะครับก็จำเป็นก็ต้องอัดไว้ก่อนนะครับก็ขอโทษทุกคนนะครับไม่รู้ว่าจะมีคนติดตามผมมากน้อยแค่ไหนที่ผม ห่างหายการอัพวิดีโอไปนานนะครับก็ อันเนื่องมาจากโรงงานผมเนี่ยมีการ เข้าตรวจคุณภาพนะครับก็เลยต้องทำงานเอกสารรวมไปถึงว่าต้องต้อนรับ ขับสู้กับทางอย.นะครับที่เขามาตรวจโรงงานก็ ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีครับ <laughs> ก็จะว่าดีไหมก็โอเคแหละก็อย่างน้อยก็โรงงานไม่ถูกสั่งปิดนะฮะอะไรประมาณนั้นแต่ว่าก็ต้องแก้ไขกันอีกพอสมควรนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเอกสารหรือว่าจะเป็น เรื่องของโรงงานเองก็ดีอะไรแบบนั้นนะครับก็ เอาเป็นว่าสงกรานต์นี้นะครับก็ในเนื่องในมันเป็นวันปีใหม่ไทยนะครับก็อยากให้ทุกคนมีความสุขนะฮะความเจริญคือมันแก่แล้วพอที่จะอวยพรคนอื่นได้แล้วแหละ <laughs> ตรงจะ30แล้วเนี่ยแล้วก็ขอให้ทุกคนนะครับอย่ากินเหล้าเมามากจนเกินไปนะครับจนกระทั่งเกิดความประมาทหรืออะไรอย่างนั้นนะครับก็ถ้าดื่มแล้วเมานะฮะหรือดื่มยังไงก็แล้วแต่ก็อย่าขับไปแล้วกันนะครับก็โบกแท็กซี่หรือว่าอาศัยคนที่เขาไม่ได้ดื่มนะฮะกลับบ้านหรือว่ากลับที่พักอะไรอย่างนี้นะครับหรือว่าไม่งั้นก็ดื่มเหล้าในที่พักเลยนะครับก็ตัดปัญหาเรื่องการเดินทางไปอะไรอย่างนั้นนะครับก็ ที่สำคัญนะครับก็มอเตอร์ไซค์ก็อยากให้ใส่หมวกนะครับแล้วก็คนที่เล่นน้ำเนี่ยก็เห็นมอเตอร์ไซค์เขาไม่พร้อมก็อย่าไปสาดน้ำใส่เขาแรงๆนะครับเพราะว่ามันเคยเกิดเรื่องขึ้นแล้วว่าสาดแรงๆแล้วล้มแล้วก็ถลายกับพื้นแล้ว รถไปชนอีกทีหนึ่งอะไรอย่างนี้นะครับก็ ช่วงสงกรานต์ก็อย่าพยายามขาดสติกันก็แล้วกันนะครับแล้วก็ ช่วงหลังสงกรานต์เนี่ยเดี๋ยวจะกลับมาอัพตามปกตินะครับก็คืออัพวันอาทิตย์แหละหรือวันพฤหัสก็ไม่รู้แล้วเดี๋ยวคุยกับเพื่อนอีกทีหนึ่งก็โอเคครับไว้เจอกันใหม่กับผมนะฮะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับบ๊ายบายมีความสุขกับวันสงกรานต์นะครับผม